Bangkok Gossip กระซิบ
อุ๊ยคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบตอนนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปกำลังติดต่อวิดีโอคอลค่ะกับอดีตพระเอกหนุ่มร้อยล้านซึ่งไม่มีใครไม่รู้จักค่ะนั่นก็คือพี่เมฆวินัยไกรบุตรนั่นเองค่ะก๊อฟแก๊ปอยากทราบค่ะว่าตอนนี้เนี่ยพี่เมฆเป็นยังไงบ้างโควิดเนี่ยมีผลกระทบอะไรกับพี่เมฆบ้างก๊อฟแก๊ปเนี่ยจะติดต่อตอนนี้เลยค่ะพี่เมฆรออยู่แล้วแน่นอนค่ะ
และล่าสุดภรรยาคนเก่งอย่างคุณเอ๋แล้วก็ได้คลอดลูกสาวน้องเมิร์ชเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางรายการก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
พี่เมฆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เมฆค่ะวันนี้ก๊อฟแก๊ปตั้งใจวิดีโอคอลมาหาพี่เมฆเลยนะคะพระเอกในดวงใจอีกหนึ่งคนเลยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เมฆค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ก็ตอนนี้อาการยังพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 65%เพิ่งฟื้นจากคราวที่แล้วที่ติดเชื้อเป็นตุ่มน้ำพองทั้งตัวแล้วเริ่มดีขึ้นครับตอนนี้ยาสเตียรอยด์ก็ 5 เม็ดครับอาการดีขึ้นก็จะลดเหลือ4
ค่ะ
เม็ดเราก็จะลดไปเรื่อยๆฮะก็สร้างภูมิไปเรื่อยๆ
พี่เมฆค่ะต้องถามนิดนึงค่ะช่วงโควิดที่ระบาดแบบนี้เนี่ยมีผลกับการใช้ชีวิตหรือว่ามีผลกระทบต่อโรคที่พี่เมฆเป็นไหมคะ
ครับครับ มากครับปัญหาตอนนี้ก็คือว่าพอเป็นโควิดปั๊บเนี่ยเราไม่สามารถหาเงินได้โดยการถ่ายละครหรือว่าอีเวนต์พอมาขายของขายออนไลน์ปั๊บทุกอย่าง
ค่ะ
drop หมดเลยค่าใช้จ่ายก็ยิ่งสูงขึ้นเพราะว่าหนึ่งเราต้องรักษาตัวมากกว่าเดิมแล้วก็การใช้จ่ายก็จะสูงกว่าเดิมแล้วก็เรื่องเรียนออนไลน์ก็เพิ่มเข้ามายอดขายตกปั๊บก็ทำให้มีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายขายอาหารเสริมได้น้อยก็เลยหันมาขายพริกทอดไกรบุตรอีกครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดคนสนใจก็สามารถเข้าไปดูที่เพจพี่เมฆได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
เข้าไปดูได้ครับเพจวินัยไกรบุตรครับคือพูดง่ายๆตอนนี้ทำกันทุกอย่างทุกคนต้องพยายามหาเงินเพื่อจะเลี้ยงครอบครัว
ที่สำคัญที่มองเห็นนะคะก็คือครอบครัวของพี่เมฆเนี่ยน่ารักแล้วก็อบอุ่นตลอดเวลาเลยมีพี่เอที่อยู่ข้างๆเนี่ยถ้าเกิดให้พี่เมฆ
ขอบคุณครับ
ได้พูดกับครอบครัวนะคะผ่านรายการ
ก็ฝากนะครับครอบใครที่มีครอบครัวนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทำความรู้สึกหรือว่าความอบอุ่นหรือคนในครอบครัวให้แข็งแรงต่อสู้ไปด้วยกันครับเพราะว่าทุกคนก็ลำบากทุกคนนะครับ
เบรกแรกนี้นะคะอัปเดตนะคะชีวิตส่วนตัวในปัจจุบันแล้วเบรกหน้าค่ะก๊อฟแก๊ปขอย้อนรำลึกนะคะเกี่ยวกับผลงานต่างๆของพระเอกร้อยล้านอย่างพี่เมฆได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
พักสักครู่ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับพระเอกร้อยล้านกันต่อละกับพี่เมฆวินัยไกรบุตรของเรานั่นเอง
อยากถามพี่เมฆค่ะเกี่ยวกับผลงานแรกเลยที่ได้เข้าวงการเนี่ยพี่เมฆเข้าวงการมาทางด้านไหนคะ
ผลงานแรกเข้าวงการเหรอฮะจริงๆแล้วเป็นคนต่างจังหวัดนะเป็นนักแสดงหนักไปทางแบบว่าแสดงละครเดินแบบพออายุสัก20ก็เป็นแสดงหนังหนังหน้าบางระจันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ปังสุด
50ก็ปังนะพอ50ก็ปัง50ก็ปังเป็นโรคตุ่มน้ำพองปังกว่าเดิมอีก
ตอนที่แบบภาพยนตร์ฉายในตอนนั้นเนาะก๊อฟแก๊ปเห็นแล้วอยากจะวิ่งเข้าไปเลียจอหนังเลยค่ะตอนนั้นอะ
อุ้ย <laughs> ตอนนี้เลียได้นะเลียแต่ตุ่ม <laughs> ไม่มีตุ่ม
ต้องถามก่อนว่าผลงานของพี่เมฆค่ะกับทางช่อง3เนี่ยมีแสดงมาเยอะไหมครับ
ล่าสุดนี่เล่นกับน้องเต้ยช่อง3นี่เรื่องแรกของผมก็คือฉุยฉาย เป็นของพี่ไก่วรายุทธนะดูฉายเรื่องแรกเลยนะ
ว้ายเจ้านายหนูเหรอพี่เมฆเล่นเป็นใครคะเป็นนางรำหรือเปล่าคะ
น่ารักมากเอาผมไปเล่น ผมเพื่อนพระเอกด้วยนะพี่โอวรุฒเป็นพระเอกพี่แหม่มจินตราเป็นนางเอก
โอ้โห พี่เมฆแล้วถ้าเกิดว่าหายแล้วร่างกายกลับมาแข็งแรงเนี่ยอยากแสดงละครไหมครับพี่เมฆขา
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วครับ
ขอบคุณพี่เมฆมากเลยนะคะขอให้พี่เมฆแข็งแรงไวๆนะคะและก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะที่ได้ลูกสาวน้องเมิร์สหน้าตาน่ารักน่าชังมากก็ขอให้เลี้ยงง่ายโตมาเป็นเด็กดีถ้าเกิดยังมีกำลังอีกเนี่ยก็คนที่4ที่5ตามมาเลยเนี่ยก็ได้นะคะน้องเมิร์สจะได้ไม่เหงา
Bangkok Gossip กระซิบ